อุบัติเหตุทางตาแบบไหนที่ต้องรีบมาหาหมอตา เลสิคหมอลูกเกดค่ะ จักษุแพทย์เฉพาะทางด้านกระจกตาและการผ่าตัดแก้ไขสายตานะ อุบัติเหตุทางตาเนี่ยเจอได้บ่อยนะ บางทีก็ใส่แว่นทิ่มตาตัวเองบ้าง หรือว่าเล่นกันแล้วนิ้วไปโดนตาบ้างนะคะ แต่มีอุบัติเหตุบางแบบอาการบางอย่างที่ต้องรีบมาหาหมอตาทันทีไม่ควรรอนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ คือหลังอุบัติเหตุเนี่ยอาการตาแดงเนี่ยมันแดงเถือกแดงมากๆ แดงรอบดวงตาอย่างเช่นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นสัญญาณเลยว่าอาจจะมีลูกตาแตกแบบซ่อนๆอยู่โดยที่ไม่รู้ตัว ซึ่งการที่จะรู้ได้ต้องให้คุณหมอตาตรวจหรือว่าทำ ซี ที ลูกตาเท่านั้น อันดับที่สองนะคะคือฟ้าแลบฟ้าผ่าค่ะ ในกรณีที่ลูกตาถูกกระแทกอย่างรุนแรงนะคะ มีโอกาสที่เกิดจอประสาทตาฉีกขาดนะ จอประสาทตาที่ฉีกขาดจะทำให้เกิดอาการฟ้าแลบแป๊บๆแบบนี้ได้นะคะ ซึ่งถ้าเรารีบรักษาจะไม่ค่อยเป็นอะไรค่ะ แต่ถ้ารักษาช้าจะเกิดจอประสาทตาลอกหลุดรุนแรงถึงขั้นต้องเข้าไปผ่าตัดได้ สัญญาณที่สามนะคะ คือเห็นจุดดำๆปลิ้นออกมาจากตาดำค่ะ สีดำๆข้างในตาเราเนี่ยนะ มันต้องอยู่ด้านในค่ะ มันไม่ควรอยู่ด้านนอก ถ้าเมื่อไหร่เห็นจุดดำๆมันปลิ้นออกมาจากตาดำ หรือรูม่านตาที่เคยกลมกลายเป็นรูปร่างอื่นๆ เช่นเป็นวงรีนะคะ หรือเป็นรูปรูกุญแจนะ แบบนี้ควรรีบไปหาหมอตา เพราะคุณอาจมีลูกตาแตกจริงๆเนื้อเยื่อดำๆเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเห็นที่ตาดำหรือตาขาวนะ ก็อันตราย เพราะเนื้อเยื่อสีดำๆเนี่ยเขาเรียกว่ายูเวีย เป็นเนื้อเยื่อชั้นลึกของดวงตา ถ้ามันโผล่ออกมาที่ผิวให้เราเห็น อันนี้ระวังลูกตาแตกนะคะ ไม่ค่อยดีและ และสัญญาณที่สี่นะคะ คือน้ำตาไหลเยอะเกินเหตุค่ะ คือถ้าคุณเพิ่งโดนกระแทกมาแล้วโอ้โห น้ำตามันไหลโจกเลย แล้วก็ลืมตาไม่ขึ้นนะคะ แบบนี้ควรรีบไปโรงพยาบาล เพราะว่าในลูกตาเรามีน้ำเยอะค่ะ บางครั้งลูกตาแตกแล้วน้ำมันไหลรั่วออกมา คนก็เข้าใจผิดคิดว่าเป็นน้ำตาไหล จริงๆไม่ใช่นะคะ มันคือน้ำในลูกตานะ ซึ่งสี่สัญญาณนี้มันทำให้บอกได้รู้ว่าเราอาจจะมีความเสี่ยงลูกตาแตก ถ้าเรารีบไปรักษารอดค่ะ ไม่บอด แต่ถ้ารักษาช้ามีโอกาสที่เชื้อมันจะเข้านะ ลุกลามถึงขั้นที่ทำให้ตาบอดต้องนำลูกตาออกได้ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้คนที่คุณรักนะคะ ถ้ามีอะไรแบบนี้จะได้ป้องกันทันนะ ด้วยความห่วงใยจากเลสิคหมอลูกเกดค่ะ